เอ้าไม่แต่งตัวให้กันแล้วเหรอลูกฮะไผ่ทอง แต่งตัวให้กับชินจัง ไม่ต้องมาปีนหาแม่ไม่ต้องปีนไม่ต้องปีนอยู่กับชินจังนี่อยู่กับชินจังนี่รักชินจัง รักชินจังรักชินจัง รักกันรักกัน ชินจังเป็นไงลูกขาหนูเป็นไงบ้างครับคนเก่งของแม่ เป็นไงบ้างลูก ไหนดูซิเนี่ยยืนได้สี่ขาเนี่ยดีมากแล้วดีมากแล้วลูกเหลือแต่เดินไม่ได้ 100% ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่ 100% เดินไม่ 100% นะครับขาน้อยๆของชินจัง ทุกคน แมวน้อยตัวหนึ่งที่มาแบบ นอน พิการนะคะนอนแน่นิ่ง เนี่ย ตอนนี้ลุกขึ้นมาเดินได้ขนาดนี้ก็เก่งมากๆแล้วแหละลูกเอ้ย จากที่แมวพิการนอน คออ่อนนะคะยกคอก็ไม่ขึ้นนะแรกที่มานะคะ นอนราบเลยยกคอไม่ขึ้น ตอนนี้เขาเดิน ได้ทั่วบ้านแล้ว เป็นบุญของเขาแหละที่เขาเดินได้ เขาจะได้ไม่ต้องนอนติดเตียงเหมือนกับวิเศษนะคะ แมวนอนติดเตียงใช่ว่าจะดีนะ คนเลี้ยงมันทรมานใจนะคะเห็นแมวนอนติดเตียงอ่ะมันก็มีความรู้สึก อยากให้ลูกออกมาเดินอยากให้ลูกมันก็มีวาดฝันนะสำหรับวิเศษอ่ะ แม่เกียงก็มีวาดฝันไว้ ความฝันของแม่เกียงก็คือ อยากให้วิเศษลุกขึ้นมาเดิน เดินเหมือนภาพที่แม่เกียงฝันที่แม่เกียงเคยเล่านั่นแหละอยากให้เขามาเดินนะคะ อยากเห็นเขาต้องลุกจากที่นอนอ่ะไม่อยากให้เขานอนติดกับที่นอนแล้วตากรอกไปกรอกมาคอยมองแม่ว่าเมื่อไหร่แม่จะอุ้มหนูเมื่อไหร่แม่จะพาหนูเดิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่อุ้มแล้วแบบว่ามีเสียงอ้าอ้าดีใจอย่างเงี้ยค่ะเวลาแม่อุ้ม คอยมองแม่มองไปมองมาอยู่นั่นแหละนะคะน่าสงสารมากๆ คนเป็นแม่เลี้ยงมาพิการก็อยากจะให้ลูกเดินได้นะคะใช่ว่าจะแบบว่า ได้แต่เลี้ยงนะคะความรู้สึกมันมีนะคะมีความรู้สึกอยากให้ลูกเดินได้อยากให้ลูกมี การเดินเหมือนคนอื่นๆเขาทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมแมวตัวอื่นๆเขาก็เดินกันทั่วไปอย่างเงี้ยแล้ววิเศษเขาอยู่แน่นิ่งอยู่งั้นอ่ะ เขาสวยเข้าใหม่อย่างเงี้ยค่ะเขาวิ่งกันเขาสวยเข้าใหม่ก็วิ่งไม่ได้ส้มซ่าอย่างเงี้ยค่ะ กีวีแต่กีวีเขาไปเร็วได้นะกีวีเขาลากขาไปเร็วได้นะคะ ความรู้สึกของคนเป็นแม่มันก็มีหลากหลายแหละอยากให้ลูกเดินได้อยากให้ลูกวิ่งได้เข้าสวยเข้าใหม่ก็เหมือนกัน ถ้าเขาวิ่งได้ก็จะดีมากๆเลย เอาง่ายว่าแค่เขาเดินได้ แบบไม่ต้องล้มก็ยังดีเนาะข้าวสวยข้าวใหม่นะคะ แต่อย่างน้อยเขาก็ดีกว่าวิเศษอีกแหละถ้ามาเทียบอีกนะคะก็ยังดีกว่าวิเศษ เพราะวิเศษนี่ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยส้มซ่าหิวน้ำก็ยังไปกินน้ำได้ไปเข้าห้องน้ำเข้าใหม่อย่างเงี้ย หิวน้ำเข้าห้องน้ำก็ไปเข้าได้แต่อาจจะ ล้มลุกคลุกคลานแต่ส้มซ่าน่ะไม่ต้องล้มลุกคลุกคลานแต่ว่าส้มซ่าเนี่ยเขาจะ เหนื่อยหอบนะคะเวลาเขาออกกำลังกายการเดินไปนู่นไปนี่เขาจะหอบนะคะแต่ข้าวสวยข้าวใหม่เวลาเดินไปเนี่ยเขาจะล้ม ล้มลุกคลุกคลานไป สงสารก็สงสาร มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ข้าวใหม่เขาจะเดินยาวๆไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาจะเดินล้มเดินล้มเขาเดินไปอย่างเงี้ยค่ะจะเดินยาวๆเหมือนแมวตัวอื่นไม่ได้นะคะข้าวใหม่เนี่ยก็เป็นลูกแมวจรแม่เขาคาบไปบนหลังคาแล้วตกมาบนหลังคา ข้างหลังเขาก็เลยมีปัญหานะคะทำให้เขาเดินไม่แข็งแรงแล้วเวลาเดินเขาจะกระโดดเอาเหมือนกบเลยนะคะตอนเล็กๆอ่ะแม่เขียนจะเรียกเขาว่าเจ้าชายกบนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่ ดูแลเขาให้ดีเท่าที่เราจะทำได้นะคะดูแลเขา ใส่ใจเขาให้ความรักกับเขา ก็ทำได้เท่านั้นนะคะข้าวสวยก็เหมือนกันนะคะข้าวสวยนี่เขาก็เป็นหนักเหมือนกันเบาๆลูกเบาๆปลาทู ทำน้องเบาๆลูกนี่กับน้องเบาๆนี่เขาออกกำลังกายตลอดเลยนะ คนนี้ ดูเขา ชอบมากออกกำลังกายเนี่ยชอบมาก ชินจังกินข้าวเก่งมากเลย โอเลี้ยงมาเฝ้าแม่ น้องพลอยก็มาเข้าเฝ้าแม่ ข้าวสุกเอ้ย ข้าวสุก โอ้ยลูกไม่ต้องปีนลูกไม่ต้องปีนหนูเล่นของหนูไปลูก เล่นของหนูไปไม่ต้องปีนคอแม่ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอานั่ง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  นั่งเล่นเล่นเล่นไปไปเล่นไปลูกไปเล่นกับพี่เขานะ ไม่ต้องปีนขี่คอแม่ลูกเขาจะปีนขี่คอแม่ตลอดไงไผ่เงินไผ่ทองนะคะ พูดถึงไผ่เงินก็สงสารไผ่เงินคิดถึง ถ้าเขาอยู่คู่กันเขาก็ยังมีเพื่อนกันเนาะ แต่ก็เขาก็ไม่เชิงว่าไม่มีเพื่อนนะคะเขาก็มีเพื่อนนะ เพื่อนเยอะแยะเลย มีคนหนึ่งส่งเรื่องเราให้แม่เกียงฟังว่า เจอลูกแมวจรตาบอดทั้ง4ตัวแต่เขาเลี้ยงอยู่ดูแลอยู่นะคะไม่รู้เขาเป็นอะไรก็เหมือนกับไผ่เงินไผ่ทองนี่แหละเนาะ ตาบอดโดยไม่รู้สาเหตุไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ออกมาน่ารักจังเลย มีโอใบเงิน หุ่นดีแล้วลูกหุ่นดีแล้วโอ้โหหุ่นดีมากเลยคนเนี้ย เนี่ย อ้าว ดวงเด่นเขารอลูกให้ดวงเด่นขึ้นบ้างดวงดีลงมา ดวงเด่นเขานั่งรออยู่เห็นไหมเนี่ยลูก อย่าเล่นแต่คนเดียวสิให้คนอื่นเขาเล่นบ้าง เล่นคนเดียว ดวงเด่นไปแล้วไม่รอแล้ว เล่นของเขาลูกไม่ต้องมาขี่คอแม่ จะขี่แต่คอแม่ตลอดเลยคนเนี้ย เนี่ยใครจะคึกคักเท่าเขาไม่มีหรอกขวัญใจอ่ะ คึกคัก มีความสุขมากวิ่งโอ้โห แล้วเมื่อตอนที่แม่เกียงเดินเข้ามาน่ะแม่เกียงเดินไปห้องบ้านทรายทองอ่ะ เขาวิ่งตัดขาแม่เกียงนะคะดีนะที่แม่เกียงยั้งตัวไว้ทันอ่ะเนี่ย เขาวิ่งตัดขาถ้าแม่เกียงยั้งตัวไว้ไม่ทันนะแม่เกียงมีโอกาสล้มเลยนะคะ เนี่ยขวัญใจ ว่าไงลูก ความสุข อ่ะขึ้นแล้ว ดวงเด่นขึ้นแล้ว ดวงดีลงไปดวงเด่นขึ้นต่อจะมีสองพี่น้องเนี่ยเล่นบ่อยมากแล้วก็จะมี แสงดาวแล้วก็แสงเทียนนะคะที่เล่นกัน แต่สองแสงดาวแสงเทียนเล่นไม่ค่อยบ่อยมีสองคนเนี่ยเล่นบ่อย บ่อยมาก ยายขวัญใจตัวแสบ เข้าสุกไปโน่นละ เท่านี้นะคะเอาคลิปมาฝากให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูกันก่อนนอนดูแล้วจะได้นอนหลับฝันดี ตื่นขึ้นมาก็จะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆบ้านของพวกเรานะคะ82ชีวิตนะคะน้องแมวน้องหมาอีก11ชีวิตนะคะรวมแล้ว93ชีวิตนะคะอยู่ที่นี่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ